พลิกวิกฤตโควิด หนุ่มไลน์แมนทำงาน สิบห้า วัน ทำเงินมากกว่า ห้าหมื่น บาท ในช่วงที่มีวิกฤตโควิดแบบนี้ หลายคนต้องออกจากงาน บางคนต้องพักงาน ทำให้รายได้ลดลงไปมากๆ แต่ก็มีบางอาชีพที่ช่วงนี้เป็นช่วงพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เพราะหนุ่มไลน์แมนคนนี้ทำงาน สิบห้า วัน ทำเงินมากกว่า ห้าหมื่น บาท โดยคุณเจมส์เทพธาริน ได้โพสต์เล่าประสบการณ์ขับรถบริการส่งถึงบ้านในช่วง สิบห้า วัน ที่ทำรายได้รวมมากกว่า ห้าหมื่น บาท จากการวิ่งทั้งหมด สี่ร้อยห้า งาน อีกทั้งยังระบายความรู้สึกด้วยว่าจบสักทีกับ สิบห้า วันที่โหดร้าย เหนื่อย จิตตก กังวล ท้อ มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เราถอดใจ แต่คิดไว้เสมอว่ายังไงเราก็ต้องทำให้ได้ แล้วเราก็ผ่านมันไปได้ บทเรียนนี้มันทำให้เราได้อะไรหลาย ๆ อย่างมากมาย มันไม่ง่ายเลย กับการที่เราจะหาเงินตัวเป็นเกลียว มันทำให้เรานึกถึงหลาย ๆ คน คนที่เขาเคยยอมสู้เพื่อเราและครอบครัว มันเหนื่อยจริงครับ แต่มันภูมิใจ